สวัสดีท่านผู้ชมครับ จาก EP ที่ 2 ที่ผมได้ ติดตั้งรางช่วยกันมดนะครับ ไว้กับสิ่งของที่อยู่ในร่มอย่างเช่นพวกโต๊ะนะครับ ซึ่งเรียบร้อยเป็นอย่างดีนะครับ ใน EP นี้เราจะมาดูกันว่าการติดตั้งรางช่วยกันมดไว้กับ ของที่อยู่กลางแจ้งนะครับ จะมีรายละเอียดแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วก็มีขั้นตอนการ ติดตั้งอย่างไรบ้างนะครับ ครับ ไปดูกันเลยครับ
Cyclic.
ครับสำหรับการใช้งานกลางแจ้งนะครับ สิ่งที่แตกต่างหรือเพิ่มขึ้นมาจากในร่มก็คือ เราอาจจะต้องเจอกับฝนนะครับ น้ำ แสงแดด ฝุ่นนะครับ หรือว่าอาจจะเจอมด แมลงต่างๆที่จำนวนมากขึ้นนะครับ สิ่งของที่ใช้กลางแจ้งก็มักจะไม่ได้มีแค่แกนหรือกิ่งเดียวๆ อย่างเช่นต้นไม้ก็จะมีไม้ดามเป็นต้น ตรงนี้เนี่ยมันจะมีช่องว่างระหว่างกันอยู่ระหว่างแกนต่างๆ ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นจุดอ่อนนะครับ มันจะทำให้เวลาอย่างเช่นลมพัดมันจะเกิดอาการโยกเยก ระหว่างกันก็จะทำให้ช่องว่างตรงนี้เนี่ยมันหลวมหรือว่าเกิดเป็นจุด อ่อนนะครับได้ง่าย ซึ่งตรงนี้จะต้องมีการบล็อกทางเดินมดเป็นพิเศษนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากมดและแมลงก็จะมีความรุนแรงมากกว่านะครับ ตัวอย่างก็อย่างเช่นการที่มดนะครับนำเพลี้ยขึ้นไปเลี้ยงบนต้นไม้นะครับ ซึ่งจากภาพก็จะเห็นว่า มันจะมีใยขาวๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะทำให้ต้นไม้เราเนี่ยไม่สวยงามนะครับ ขาดความสมบูรณ์ แล้วก็ใบก็จะหงิกนะครับ เนื่องจากมันดูดน้ำเลี้ยงไปหมดนะครับไอ้เพลี้ยพวกนี้นะครับ แล้วตัวมดเองก็ยังขึ้นไปทำรังบนต้นไม้นะครับ อย่างเช่นต้นมะม่วงนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ เราเนี่ยสอยมะม่วงก็ยากนะครับ จะจัดการตัดกิ่งทำอะไรหรือไปยืนใกล้ๆก็ลำบาก เพราะมดมันจะห่วงที่ของมันนะครับ แล้วมันก็วิ่งเข้ามากัดเรานะครับ และด้วยความที่มดนะครับมันหวงที่ทำกินของมันมากนะครับ พอไม้ผลของเรานะครับ อย่างเช่นต้นพุทราของผมเนี่ย มันติดดอกนะครับ มดมันก็จะเฝ้าอย่างเข้มเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแมลงก็จะไม่สามารถลงมาผสมเกสรให้เราได้ พอมันติดดอกเนี่ยดอกก็จะพัฒนาไปเป็นผลไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือดอกผมก็จะร่วงทิ้งไปหมดเลยนะครับ คือไม่มีติดผลเลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับที่ผมเจอ อีกปัญหาหนึ่งที่ผมเจอหนักมากก็คือ ตามพื้นนะครับ มันจะมีพวกบุ้งซ่อนอยู่ตามใต้หญ้าหรือว่าใต้ถั่วบราซิลที่ผมปลูกไว้ที่พื้นนะครับ แล้วมันก็จะแอบปีนขึ้น ต้นมะลิของผมนะครับ แล้วก็กินใบจนแหว่งเสียหาย ใบหายไปหมดเลยก็มีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้ต้นไม้ของผมเนี่ยสุขภาพไม่ดีนะครับ ไม่เจริญงอกงามเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็โตช้านะครับ เพราะว่ามันไม่มีใบเหลือไว้สังเคราะห์แสงนะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ ผมมีข้อสังเกตว่า ถ้าเป็นพวกไม้ผลนะครับ มักจะมีปัญหากับมด ในทุกขนาดแล้วก็ทุกอายุนะครับ เนื่องจากเวลาต้น พวกเนี้ยมันมีดอกนะครับ มดก็จะไปเฝ้าดอกพวกนี้ ทำให้พวกแมลงต่างๆที่จะผสมเกสรให้เนี่ยมันไม่สามารถลงมาทำงานของมันได้ ซึ่งตรงนี้จะทำให้ดอกไม่สามารถพัฒนาเป็นผลได้นะครับ การติดตั้งรางช่วยกันมดก็จะสามารถช่วยในจุดนี้ได้นะครับ ถ้าเป็นต้นไม้ประเภทอื่นอย่างเช่นพวกไม้ใบหรือไม้ดอกนะครับ มันมักจะมีปัญหากับมดในขณะที่มันยังอายุน้อยหรือว่าต้นเล็กๆอยู่สักไม่เกินเมตรหรือ2เมตรนะครับ อย่างเช่นว่าช่วงที่มันเป็นต้นกล้าเราเพิ่งเอามาลงดินเนี่ยนะครับ หรือว่า เป็นไม้ล้อมนะครับเพิ่งขุดเอามาลงอย่างนี้ครับ เพราะว่าระบบรากเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงระบบ ต้นไม้ต่างๆก็ยังไม่แข็งแรงนะครับ แล้วมันยังต้องการเวลาฟื้นฟูเยอะนะครับ ตรงนี้ถ้าถูกมดโจมตีบ่อยๆเนี่ยจะมีปัญหา การติดตั้งรางช่วยกันมดก็จะช่วย ปกป้องต้นไม้ที่ยังอ่อนแอของเรานะครับ จากมดพวกนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นต้นไม้ที่เราปลูกไว้นานแล้ว หรือว่าขนาดมันใหญ่มากอย่าง 2-3 เมตรไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ระบบรากมันเดินแข็งแรงมันสามารถหาอาหารได้เพียงพอระบบ ภายในของมันต่างๆดีแล้วนะครับ เจอมดโจมตีก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ ก็ไม่จำเป็นต้องติดตั้งรางช่วยกันมดนะครับ
Cyclic.
ครับ โดยในแบบของเราในวันนี้ผมก็จะใช้เป็นต้นมะลินี่นะครับ เพราะว่าโดนหนักสุดเลยนะครับในจำนวนทั้งหมดใบเนี่ยหายเกลี้ยง ก่อนเริ่มงานนะครับ ถ้าหากว่า ต้นไม้ของเรานะครับ มีส่วนหนึ่งส่วนใดเช่นกิ่งหรือใบไปแตะหรือสัมผัสกับสิ่งของอื่น ที่มดจะเดินขึ้นมาได้นะครับ เช่นแบบเสากำแพงหรือว่าต้นไม้ต้นข้างๆนะครับ เราต้องทำการตัดแต่งกิ่ง ของเรานะครับ ให้ออกห่างจากสิ่งของเหล่านั้นนะครับ แต่ในเคสนี้ไม่มีนะครับ ต้นไม้ของผมอยู่ห่างจากกำแพง ฉะนั้นผมก็เลยไม่ต้องทำการตัดแต่งใดๆครับ สำหรับอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะครับ มีกรรไกร คีม แท่งไม้ แล้วก็ปากกานะครับ ของที่จะใช้นะครับ วันนี้ก็มีรางนะครับ แล้วก็มีใยฟู ซึ่งใช้เป็นปะเก็นอุดนะครับ พวกลวดต่างๆ แล้วก็ มีตัวคลิปหนีบนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะต้องใช้ เชือกฟางเพิ่มเติมนะครับ เพื่อว่ามัดกิ่ง แล้วก็ตัวไม้ดามเข้าด้วยกันนะครับ รางในสต็อกผมก็มี2สีนะครับ มีสีเขียวนะครับ กับสีน้ำตาลนะครับ จริงๆอยากใช้สีน้ำตาลนะครับ แต่ว่า พอมันกลมกลืนกับตัวกิ่งไม้นะครับ เดี๋ยวพอถ่ายคลิปออกมามันจะไม่เห็นนะครับ ผมก็เลย ตัดสินใจเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ มันจะได้ชัดขึ้นมาหน่อย อย่างที่ผมได้พูดไว้ตอนต้นคลิปว่า ต้นไม้นะมักจะมี ไม้ค้ำติดอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เกิดการโยกไปโยกมาระหว่างกันนะครับ ทำให้รางของเรานั้น เกิดอาการหลวมในภายหลัง ดังนั้นเราจึงต้องทำให้แต่ละแกนนะครับ ยึดติดแน่นเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ โดยผมจะเอาเชือกฟางนะครับ มัด หัวท้ายคร่อมตำแหน่งของรางช่วยกันมดในตำแหน่งที่เราจะติดตั้งนะครับ ซึ่ง ท่านผู้ชมจะมัดจำนวนจุดมากกว่านี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะใช้เทคนิคอื่น เช่นใช้เป็นลวดพันแทนนี้ก็ใช้ได้หมดนะครับ ขอให้มันมีความมั่นคงแข็งแรงไม่โยกไปโยกมาก็พอครับผม สำหรับวิธีติดตั้งรางวันนี้เราก็จะไปกันเร็วนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าอยากรับชมอย่างละเอียดก็ ไปย้อนดูได้ใน EP ที่2นะครับ งานนี้ใช้กลางแจ้ง ผมจะเล็งแนวติดตั้งให้สูงกว่าพื้นประมาณครึ่งเมตร เพื่อกันฝนตกหรือว่ารดน้ำแล้วมันชิ่งพื้นนะครับ แล้วก็ช้อนเข้าใต้ราง ถ้าจะติดต่ำกว่านี้แนะนำให้ปูพื้นด้วยใบไม้แห้ง ฟางหรือขุยมะพร้าว เพื่อซับแรงสะท้อนนะครับ เริ่มแรกก็คือเราจะ วัด ความยาวของรางที่จะใช้นะครับ โดยการพัน1รอบ รวบทุกแกนทุกเสาไว้ภายในวงของตัวรางนะครับ จากนั้นก็จะทำการทำเครื่องหมายไว้นะครับ ว่าตรงไหนเป็นตรงที่ พันครบ1รอบนะครับ ส่วนเส้นที่2ผมจะทำการขีดให้มันยาว ออกมาจากเส้นแรกประมาณ1ข้อนิ้วหรือจะกว่าก็ได้นะครับ อาจจะเป็น2ข้อนิ้วเลยก็ได้ถ้าหากว่าต้องการความ มั่นคงรัดกุมมากนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการตัดรางในตำแหน่งเส้นที่2นะครับ ที่เราขีดไว้ก็คือตำแหน่งที่เกิน1รอบวงนะครับ มาประมาณ1ข้อนิ้วครับผม ต่อไปก็ทำการแกะไส้รางในตำแหน่งที่เกินจากเส้นแรก ซึ่งก็คือเส้นที่พัน1รอบวงนะครับ แกะไส้รางตรงนั้นออกนะครับ แล้วก็ตัดทิ้งครับผม ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีส่วนที่มีแต่รางแล้วก็ไม่มีไส้ยื่นออกมานะครับ แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะทำการประกอบส่วนที่เหลือของรางเข้ากับรางนะครับ เริ่มจากตัวเส้นลวดรัดรางนะครับ เราก็จะเอาเส้นหนารางร้อยเข้ากับรูที่ตรงไส้รางนะครับ โดยให้ตัวลวดยึดรางนะครับ ยาวยื่นออกมามากกว่าความยาวไส้รางทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ยื่นออกมาทั้งสองฝั่งอย่างน้อยฝั่งละ1ข้อนิ้วนะครับสำหรับใช้มัดออกมาจากไส้รางนะครับ ไม่ใช่ตัวรางนะครับ ขอย้ำนะว่ายื่นออกมาจากไส้ราง หลังจากนั้นก็ทำการตัดนะครับ ให้พอดีกับที่เราต้องการนะครับ แล้วก็หักส่วนที่ยื่นออกมาจากรางนะครับ ลงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ลวดมันเคลื่อนระหว่างที่เราทำงานอื่นอยู่นะครับผมทำการผ่ารูร้อยลวดยึดชายรางนะครับ ออกเพื่อไม่ให้ตรงนั้นมันเป็นรูร้อยลวดนะครับ ผ่าออกเท่ากับความยาวของรูที่ยื่นยาวออกมามากกว่าตัวไส้รางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรูก็จะเหลือเท่ากับความยาวไส้รางที่เราใช้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เอาลวดเส้นบางมาร้อยเข้ากับรูร้อยลวดยึดชายรางตัวนี้นะครับ ที่เราผ่าทิ้งไว้นะครับ โดยให้ตัวลวดเนี่ยยื่นออกมาจากรูร้อยลวดยึดชายรางทั้งสองฝั่งนะครับ อย่างน้อยก็ฝั่งละ1ข้อนิ้วนะครับ ตัดลวดนะครับ ให้พอดีกับที่เราต้องการ แล้วก็หักลงเพื่อป้องกันการเคลื่อนระหว่างเราทำงานนะครับ
ยังอีกแม่บอกไม่ต้องสร้างแล้ว เข้าใจที่พูดไหมเนี่ย
เอาปะเก็นใยฟูอิสระที่แถมให้ไปกับชุดตัวรางนะครับ นำปะเก็นใยฟูตัวนี้มาวัดกับปลายตัวรางนะครับ วัดคร่อม ด้านบนของตัวรางเป็นรูปตัวยูกลับหัวนะครับ ตามหน้าตัดในคลิปเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น ประเก็นสำหรับไว้ใช้ปิดรอยต่อ ระหว่างหัวท้ายของราง เพื่อป้องกันน้ำย้อนเข้าไปแล้วก็ป้องกันไม่ให้พวกมดแมลงเดินผ่านเข้าตามรอยต่อได้นะครับ มาวัดคร่อมราง ด้านบนได้เท่าไหร่ก็ ตัดให้ความยาวเท่านั้นนะครับผม แล้วก็เก็บไว้นะครับอย่าให้หาย ซึ่งโดยปกติผมก็มักจะเก็บ ชิ้นส่วนนี้นะครับ ไว้กับรางตรงที่เราเอาไส้ออกนะครับ ง่ายดีครับ ไม่ หาย แล้วก็ ไม่หลงขั้นตอนนะครับ ไม่ลืมทำ ก่อนที่เราจะทำการพันตัวรางเข้ากับต้นไม้นะครับ จะสังเกตได้ว่าระหว่าง ต้นไม้ของเรา กับตัวไม้ค้ำยันนะครับ มันจะมีช่องโหว่ช่องว่างอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้มดหรือแมลงต่างๆเนี่ยเดินลอดเข้ามาได้นะครับ เราจะต้องทำการอุดช่องโหว่นี้นะครับ โดย ผมจะใช้ ตัวประเก็นใยฟูนี่นะครับ ที่แถมให้มาชุดราง อุดเข้าไปนะครับ อาจจะอุดให้แน่นแล้วก็เยอะสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะตรงนี้เป็นจุดอ่อน ของระบบเลยนะครับ โดยหันตัวประเก็นใยฟูของรางเข้าหาต้นไม้ หลังจากนั้นผมก็จะเอาตัวรางช่วยกันมดนะครับ มาพันรอบ รวบตัว ต้นไม้ของเรานะครับ กับตัวไม้ค้ำยันเข้าไว้ด้วยกันนะครับ ให้อยู่ภายในวงของราง โดยต้องไม่ลืมใส่ตัวประเก็นใยฟูที่เราตัด วัดคร่อมตัวปลายราง ฝั่งที่เราไม่ได้เอาไส้รางออกนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไประหว่าง รอยต่อของ รางทั้งสองชั้นนะครับ ก็จะเป็นแนวขวางแล้วก็ถ้ามองจากด้านหน้าตัดก็จะเป็นรูปตัวอยู่คว่ำนะครับสำหรับตัว ประเก็น ชิ้นนี้นะครับ ให้ปลายรางนะครับ ฝั่งที่เราเอาไส้รางออกนะครับ ทับ คร่อมไปบนตัวรางฝั่งที่เราไม่ได้เอาไส้รางออกนะครับ และเล็งให้แนวประเก็นใยฟู ที่อยู่ด้านหลังของรางทั้งสองฝั่งหัวท้ายซ้อนทับเป็นแนวเดียวกันนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพการป้องกันแมลงที่ดีครับ อาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่ามันเป็น ต้นไม้ที่มี กิ่งเล็กนะครับ เพราะว่ามันจะต้อง คอยจับรางไม่ให้มันดีดออกนะครับ พอจัดให้เข้ารูปได้แล้วนะครับ ก็ทำการ มัด ตัวลวดเส้นใหญ่ซึ่งเป็นลวดพันรางนะครับ มัดให้แน่นด้วยมือนะครับ เป็นเกลียวสัก 2-3 รอบนะครับ ให้ตัวชุดรางเนี่ยสามารถเกาะอยู่กับตัวกิ่งไม้ของเราไว้ได้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ ลอง ส่องดูตรงช่องว่างระหว่างตัวรางกับตัวกิ่งไม้และก็ไม้ดามของเรานะครับ ว่ามันมีช่องว่างช่องโหว่ตรงไหนที่แมลงจะสามารถเดินฝ่าขึ้นมาได้นะครับ เราก็ทำการอุดนะครับ โดยเอาแท่งไม้นะครับ ยัดตัวใยฟูอิสระ ใยฟูเสริมนะครับ ที่มากับชุดรางนะครับ ยัดเข้าไป อย่าให้เหลือช่องว่างช่องโหว่ ที่เราสามารถมองผ่าน ลงไปได้นะครับ ถ้าตรงไหนที่คิดว่าต้องการความแน่นเป็นพิเศษหรือว่ามันหลวมไปหน่อยนะครับ เราก็สามารถเอาแท่งไม้2อันนะครับ อัดตัวใยฟู อัดบนอัดล่างเข้าหากันได้นะครับผม เมื่อเราทำการอุดช่องโหว่ต่างๆเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการ มัดลวด พันรางนะครับ หรือก็คือลวดเส้นใหญ่เนี่ย ใช้คีมมัดให้แน่นนะครับ โดยบิดเพิ่มอีกสัก1หรือ2รอบ นะครับ ในระหว่างนี้เราก็อาจจะคอยจัดระเบียบราง แล้วก็คอยสำรวจอยู่เรื่อยๆนะครับ ในแต่ละขั้นตอนที่เราทำว่ามันมีช่องโหว่เกิดขึ้นไหมนะครับ เพราะบางทีมือเราอาจจะไปโดน หลวมหลุดอะไรเงี้ยนะครับ ต้องคอยสังเกตอยู่เรื่อยๆนะครับ ทั้งจากด้านบนลงมาแล้วก็จากด้านล่างขึ้นไปนะครับ ต้องคอยดูเรื่อยๆนะครับผม ตัดลวดส่วนที่ยาวเกินจำเป็นกับการใช้งานออกนะครับ ทำการรัด ชายรางด้านในให้แน่นนะครับ โดยการดึงลวดเส้นเล็กซึ่งเป็นลวดรัดชายรางด้านใน ดึงเข้าหากันนะครับ ให้รัดตัว ต้นไม้ของเรานะครับ ซึ่งจะตัวชายรางด้านในจะมีรอยยับนะครับ ก็ต้องจัดรอยยับให้สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็รักษาระยะห่างระหว่างชายรางด้านในกับด้านนอก ให้กว้างพอที่จะป้องกันมดได้นะครับ เมื่อเราจัดระเบียบชายรางด้านในให้สม่ำเสมอและสวยงามแล้วนะครับ เราก็จะทำการรัดลวดเส้นเล็กนะครับ ให้แน่นด้วยมืออย่างน้อย 2-3 รอบนะครับ แล้วก็ทำการตัดลวด ส่วนที่ยาวเกินออกนะครับ ทำการจัดระเบียบตัวประเก็นใยฟูที่ใช้เชื่อม อุดรอยต่อระหว่างรางนะครับผม จัดระเบียบให้พอดีนะครับ ถ้าหากว่ายาวเกินอย่างในคลิปนะครับ ก็สามารถตัดให้พอดีได้นะครับ เพื่อความสวยงาม แล้วก็จากนั้นก็ทำการประกบ ตรงรอยต่อของรางตรงชายรางด้านนอกนะครับ แล้วก็ประเก็นต่างๆเข้าด้วยกัน แล้วก็ ทำการหนีบเชื่อมรอยต่อ ที่ชายรางด้านนอก แล้วก็ประเก็นใยฟูเข้าด้วยกันนะครับ ด้วย ตัวคลิปหนีบนะครับ ที่เขาให้มากับชุดของรางนะครับผม สุดท้ายอย่าลืมทาสารช่วยกันแมลง ติดไว้กับตัวรางช่วยกันแมลงของเรานะครับ โดยวันนี้เป็นงานภายนอกผมก็จะใช้เป็นกาวน้ำดักแมลงนะครับ ซึ่งจะอยู่ได้ทนทานกว่า สารกันแมลงชนิดอื่นนะครับ โดยเราจะทำการทากาวน้ำดักแมลงนะครับ ไว้ภายในใต้ราง ช่วยกันแมลงของเรานะครับ ซึ่งก็จะมีตำแหน่ง ด้านในของชายรางด้านนอกนะครับ แล้วก็ด้านหน้าของชายรางด้านในที่เป็นรอยยับๆนะครับ แล้วก็มีใต้รางนะครับ ทาให้ทั่วนะครับ ทั้ง3ด้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนที่ช่วยป้องกันแมลงของเรานะครับ ซึ่งโดยในคลิปนะครับ ของที่ผมเอามาใช้ทา ตัวกาวน้ำดักแมลงนะครับ ก็จะเป็นตะเกียบเก่า นะครับ ซึ่งผมว่ามันไม่ค่อย work นะครับ เพราะว่ามันจะไหลย้อนลงมาหามือเราระหว่างทา มันทำให้มือเราเลอะไปด้วยนะครับ แล้วก็ผมลองหลายอย่าง แล้วก็พบว่าที่ดีที่สุดก็คือแปรงสีฟันเก่านะครับ เพราะว่ามันจะมีลักษณะแนวฉาก พอเราเอาไปใช้ทาของเหลวต่างๆ ที่มันอยู่ใต้รางนะครับ มันจะทำให้มือเราเนี่ยอยู่เป็นแนวนอนกับแปรงนะครับ แล้วก็ตัวของเหลวเนี่ยมันจะไม่ไหลย้อนลงมาหามือเรานะครับ ก็จะแนะนำเป็นพวกแปรงสีฟันเก่าดีที่สุดนะครับผม ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งรางช่วยกันแมลง แล้วก็ทาสารกันแมลงติดไว้ที่ตัวรางนะครับ ว่าแล้วผมก็ทดสอบของจริงเลยนะครับ ด้วยการ รดน้ำนะครับไปที่ใบนะครับให้เหมือนเวลาเราใช้งานมันจริงๆนะครับ ซึ่งผมก็พบว่ามันป้องกันน้ำจากด้านบนได้ดีนะครับ แต่ผมมีข้อสังเกต นิดหน่อยก็คือ เราควรจะต้องติดตั้งรางให้สูงจากพื้นขึ้นมาสักพอสมควรนะครับ เพื่อป้องกันน้ำที่กระเด็นจากดินมันสะท้อนขึ้นมาแล้วมุดไปใต้รางนะครับ ซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้นะครับ หรือเราอาจจะแก้ด้วยการรองด้วยใบไม้หรือฟางที่พื้นก็จะลดการกระเด็นของน้ำได้นะครับ แต่โดยรวมก็คือป้องกันได้ดีครับผม ซึ่งหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำตัวรางช่วยกันมดเนี่ยไป ติดตั้งกับต้นไม้ต้นอื่นในสวนของผมด้วยนะครับ เพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับมดทุกต้นนะครับ โดยผมก็จะลองกับต้นบุหงาซาหลีนะครับ ต้นนี้มีปัญหาเรื่องแบบใบหงิกนะครับ ใบหงิกใบเหลือง แล้วก็ต้นพุทรานะครับ มีปัญหาเรื่อง มีดอกแต่ไม่ติดผลนะครับ แล้วก็ต้นมะนาวก็เช่นกันครับ มีดอกแต่ไม่ติดผล แล้วก็ถ้า ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วได้ผลยังไงเดี๋ยวผมก็จะมารายงานไว้นะครับ ไว้ที่ท้ายคลิปนะครับผม ครับหลังจากผ่านไปประมาณ3เดือนนะครับผมก็กลับมารายงาน ผลการใช้งานตัวรางช่วยกันมดนะครับ ที่ต้นบุหงาสาลีนะครับตอนนี้ก็คือ สภาพใบสมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็ใบดกนะครับดอกดก ออกมาเรื่อยๆนะครับส่งกลิ่นหอมไปทั่วบริเวณนะครับ แล้วก็พอผมไปดูที่ลำต้นก็คือตอนนี้ไม่มีมดผ่านขึ้นมาเหนือรางนะครับ สำหรับไม้ผลอย่างเช่นต้นพุทรานะครับ เดือนที่แล้วผมเก็บภาพมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็คือหลังจากที่พันรางช่วยกันมดไว้แล้วเนี่ย ตอนนี้มดไม่ขึ้นมาที่ต้นแล้วนะครับแล้วก็ พวกแมลงอย่างผึ้งหรือว่าตัวต่อสามารถลงมาดูดน้ำหวานนะครับแล้วก็ผสมเกสรให้เราได้นะครับทำงานของมันได้ตามธรรมชาติปกติเลย นะครับแล้วก็ ตอนนี้ครับเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับผมก็ เอาพวกถุงพลาสติกไปห่อผลนะครับตอนนี้ ต้นพุทราผมติดผลเยอะมากนะครับก็ต้องห่อไว้เพื่อกันพวกแมลงวันทองอะไรพวกนี้ครับมันมาเจาะวางไข่นะครับ ก็หวังว่าปีนี้ผมจะได้กินพุทราอร่อยๆนะครับเพราะว่าต้นนี้อร่อยมาก มาที่ต้นมะนาวกันบ้างนะครับต้นไม้ยอดนิยมที่หลายๆคนชอบปลูกนะครับ ก็ต้นนี้มันเอียงนะครับ เวลาเราติดรางช่วยกันมดมันก็ต้องเอียงตามต้นไม้นะครับซึ่งตรงนี้ ก็ทำให้ผมรู้ว่าเอียงสักประมาณแบบ45องศาหรือเกินนะครับ ก็ยังสามารถทำงานของมันได้นะครับ แล้วก็ปีนี้มะนาวผมก็ติดผลเยอะครับเต็มเลยครับเพราะว่ามดมันไม่ขึ้นแล้วครับดอกมันก็พัฒนาไปเป็นผลได้ครับ โดยรวมก็คือผมพอใจมากกับการใช้รางนะครับ โดยเฉพาะพวกไม้ผลนะครับทำให้ปีนี้ผมมีผลผลิต ไว้แบบอวดเพื่อนบ้านนะครับ สำหรับ ต้นมะลิที่เราได้พันรางไว้ในคลิปนี้นะครับ ผมก็รายงานผลไว้แล้วนะครับไว้ใน EP ที่3นะครับลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับแต่สรุปให้ฟังคร่าวๆก็คือมันดีขึ้นมากนะครับอาการของมัน ว่าใบที่แตกออกมาใหม่นะครับมันถูกกัดแหว่งน้อยลงไปเยอะนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ต้น มะลิของผมนะครับมันเจริญงอกงามดีขึ้นนะครับแผ่ขยายกิ่งก้านได้เยอะขึ้น และด้วยการที่ต้นไม้มันเจริญเติบโตอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้น ลำต้นของมันก็จะใหญ่ขึ้นตลอด ในขณะที่ตัวรางของเราเนี่ยมันมีขนาดคงที่ โอเคโฟมที่ใช้ ข้างในมันอาจจะนิ่มๆนะครับแต่มันก็รองรับการขยายของลำต้นได้ในช่วงหนึ่ง ดังนั้นถ้าหากว่า เราใช้ตัวรางเนี่ยไประยะหนึ่งแล้วเราเห็นว่าลำต้นมันขยายใหญ่ขึ้นเราก็ควรที่จะ คลายตรงรอยต่อออกแล้วก็ขยายตัวรางให้วงมันกว้างขึ้น หรือถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือ เปลี่ยนรางติดตั้งใหม่นะครับส่วนรางเก่าก็เก็บไว้ใช้กับต้นอื่นได้ นะครับตรงนี้เป็นข้อที่อยากให้ใส่ใจกันนิดหนึ่งครับผม ครับก่อนที่ผมจะปิดคลิปนะครับอยากจะฝากเรื่องเกี่ยวกับ ระยะเวลาใช้งานและก็การซ่อมบำรุงของตัวรางช่วยกันมดแล้วก็สารกันแมลงนะครับ อย่างการใช้งานในร่มผมเคยทำได้เกิน6เดือนสบายๆนะครับ แต่ต้องใช้ชอล์กที่มีคุณภาพดีหน่อย โดยที่ ติดตั้งแล้วก็ ขีดชอล์กแค่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่าในร่มเนี่ย สิ่งรบกวนมันน้อยแสงแดดก็ไม่มีไอน้ำหรือว่าโอกาสที่จะโดนสัตว์อื่นวิ่งมาชนฝุ่นทุกอย่างน้อยกว่าหมดมันอยู่ได้นาน ทีนี้การใช้งานกลางแจ้งอย่างกรณีต้นไม้อย่างนี้ครับ ก็คือ ผมเคยทำไว้ก็เกิน6เดือนก็อยู่ได้โดยที่ติดตั้งแล้วก็ทากาวแค่ครั้งเดียว แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับเราก็ควรจะเอากาวมาทาเพิ่มอยู่เป็นระยะนะครับ โดยทั่วไปอย่างกลางแจ้งผมก็จะ เข้ามาเช็คอยู่เดือนละครั้งนะครับแล้วก็จะพยายามทากาวหรือว่าคอย สอดส่องพวกช่องโหว่ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นจากการขยับของกิ่งอะไรพวกนี้นะครับอย่างน้อยก็3เดือนครั้งนะครับ ก็จะมาวนมาทากาวใหม่แล้วก็มาอัดเพิ่มนะครับ แต่ โดยทั่วไปตรวจด้วยสายตาก็ควรจะเดือนละครั้ง นะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับการนำไปใช้งานกับรางช่วยกันแมลงนะครับแล้วก็ไปปรับใช้เอาตามความเหมาะสมของแต่ละ สิ่งแวดล้อมแล้วก็แต่ละสภาพพื้นที่แต่ละการใช้งานนะครับผม
Cyclic.